สวัสดีครับ ช่วยร้อยช่างออนเกาหลี วันนี้ที่เกาหลีฝนตกนะครับ ขออนุญาตเว้าภาษาอีสานเนาะ ครับผม เป็นจั่งใดแน่น้อทางบ้านเราฝนตก พี่น้องทางเมืองเลยน้ำท่วมเนาะ ขอแสดงความเสียใจนำนะครับ เอ่อ พี่น้องแรงงานที่อยู่เกาหลีก็ฝนตก เดือนนี้ ฝนตกมาเกือบเดือนแล้วนะครับ ก็ มื้อนี้สาระสำคัญก็สิเว้าเรื่อง เอ่อ งานเกาหลีนะครับ ที่ช่วยร้อยช่างทำอยู่นะครับ หัวข้อมื้อนี้คือ เฮ็ดงานมื้อละยี่สิบสี่ชั่วโมงไหวบ่ มื้อนี้ช่วยร้อยช่างเฮ็ดงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะ แล้วก็เลิกงานไปแล้วแหละ เลิกงานไปแล้วก็หมอฟันนัดก็ไปหาหมอ อ่า ควายจากนี้มาโทรตามอีกให้มาเข้าเวรนะครับ โดยปกติไซต์นี้ก็กะยามมื้อคืนบ่มีแล้วนะครับบ่มีแล้วเนาะ บ่มีแล้วช่วยร้อยช่างก็เลยมีหน้าที่ดูแลปั๊มน้ำ เอ่อ เนื่องจากว่า เอ่อ มันเป็นใต้ดินนะครับ เป็นอุโมงค์ใต้ดินเนาะ แล้วก็ไซต์นี้มัน อายุประมาณไซต์ที่สองนะครับ อ่า ต่อจากแม่น้ำฮันมามีอีกไซต์หนึ่งนะครับ ไซต์นั้นก็คือน้ำฝนตกแล้วน้ำมันไหลลงมานะครับ แล้วก็ไหลลงมาที่ไซต์ช่วยร้อยช่างอยู่ แล้วก็ไหลลงไปไซต์ข้างล่างนำ แต่ว่าไซต์ของช่วยร้อยช่างนี่ก็สิมีปั๊มน้ำนะครับ สาระสำคัญก็คือว่า เอ่อ ในการทำงานประเทศเกาหลีเนี่ย คือปกติก็มีกะเช้ากะ กะกลางคืนเนาะ เช้าก็เช้ากลางคืนกลางคืน ถ้ากะเช้าเสร็จก็ที่มีโอก็สิมีต่อเนื่องไปนะครับ เอ่อ หนึ่งทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม หกทุ่ม แล้วแต่ สมัยแต่กี้มีฮอดตีหนึ่ง ตีสอง ตีสามเลย แล้วก็เจ็ดโมงเช้าก็มาเข้าเวร อ่า มา มาทำงานคือเก่านี่ก็เรียกโอ แต่ว่าเนื่อง เนื่องจากกฎหมายห้าสิบสองชั่วโมงนี่ มันสิบ่มีแล้วโอประมาณนั้นน่ะ ก็สิมีสมมุติว่าเข้าเจ็ด เจ็ดโมงเช้าก็สิเลิกประมาณ อ่า ห้าโมงนะครับ สี่โมงครึ่ง ห้าโมงนี่แหละ ถ้ามีโอแบบเทปูนหรือหยังก็อาจจะแค่เลิกสองสามทุ่มอย่างเงี้ยนะ อาจสิมียวนๆกันอิหยังประมาณเนี้ย หัวข้อสำคัญมื้อนี้คือ ถ้าให้เฮ็ดงานยี่สิบสี่ชั่วโมงคือช่วยร้อยช่างสิเฮ็ดได้บ่ เอ่อ ช่วยร้อยช่างก็ไปมาหลายไซต์ก็ ส่วนมากก็ เขาก็สิเรียกใช้บริการเนาะ ที่สื่อสารได้ บ่ได้หลายดอก แต่ว่า คนอื่น ก็ ก็มีคือกันนะครับ ก็มีคือกัน แต่ว่าส่วนมากก็เขาก็สิเลือกใช้คนที่ ที่เขาไว้ใจแหน่นะครับ ก็มีหลายคนครับ อ่า พอดีช่วยร้อยช่างก็ เอ่อสนิทกับออฟฟิศก็ความจริงก็บ่อยากเฮ็ดดอกแต่ว่า เอ่อถ้าถ้าเฮ็ดมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นก็สิหยุด อันนี้ช่วยร้อยช่างก็เฮ็ดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วแล้วก็เลิกงานมาแล้วนะเลิกงานไปตอนห้าโมงนะครับแล้วก็ไปหาหมอฟันกลับมา ก็มานำให้มาเข้างานอีกนะครับเนื่องจากฝนตกหนักนะครับ เอ่อเข้างานนี่ให้เฮ็ดหยังแหน่ยามมื้อคืนน่ะ เนี่ยครับ มีหน้าที่ลงไปถ่ายรูปนะครับลงไปถ่ายรูป ลงไปถ่ายรูปแล้วก็ แล้วก็มาส่งข้อความนะครับส่งข้อความให้บริษัทแม่ นะครับ อ่าถ่ายรูปอ่าตามจุดต่างๆที่เขาตั้งไว้เนาะ อ่าว่าอ่าเหตุการณ์ปกติบ่ตอนนี้คือบ่มีไผนะอยู่ข้างล่างอะ ถ้ามีก็สิมีช่วยร้อยช่างคนเดียวนี่แหละ ก็ ก็ ก็บ่ได้ว่าอยู่เบิดคืนดอกก็สิอยู่เบิดคืนแหล้วฮอดสอดแจ้งพู้นนะแต่ว่าลงไปถ่ายรูปนี่ก็ลงไปสามรอบ ที่เขาสั่งไว้เนาะตอนแรกว่าสี่ทุ่ม ตีสองแล้วก็ตีห้าเนาะ แล้วหกโมงเช้า เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่บัดนี้เปลี่ยนใหม่เป็นสามทุ่ม เอ่อตีหนึ่งแล้วก็ตีห้านะครับ เพื่อที่ว่าช่วยร้อยช่างจะได้เลิกงานไวนะครับเพราะว่าหกโมงเช้าก็สิเริ่ม เริ่มมีคนมาแล้วออฟฟิศนะเพราะว่า หกโมงหกโมงเช้านี่ก็มีคนมาแล้วแหละช่างเหล็กช่างไม้หยังก็มากันแล้วแหละเพราะนั้นก็ช่วยร้อยช่างที่เฮ็ดงานฮอดตีห้า นะครับ ก็คือลงไปถ่ายรูปตามจุดจุดที่ว่าสิต้องส่ง ส่งรายงานเขาเนาะปกติก็สิมี คนเกาหลีนี่แหละอยู่นี่ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเอ่องานมันเอ่ออุโมงค์มันใกล้จะเสร็จแล้วก็บ่มีการยามมื้อคืนแล้วบ่มีวางระเบิดบ่มีหยังแล้วก็ ที่ช่วยร้อยช่างเว้านี่ก็คือ คือ คือก็หลายรอบแล้วที่ที่เฮ็ดงานลักษณะนี้คือ คือบ่ได้มีการวางแผนล่วงหน้านะครับคือออฟฟิศเนี่ยเขาบ่ได้วางแผนล่วงหน้า เอ่อนอกจากว่ามันเหตุฉุกเฉินหรือหยังเนี่ยบางที เราเรากินข้าวแลงแล้วเรากำลังสินอนเนี่ยไปไปตามเราออกมาเฮ็ดงานจั่งซี้เพราะนั้นก็ ถ้าผู้ใด เอ่อมาเกาหลีแล้วก็อาจจะต้องเจอลักษณะนี้นะลักษณะนี้หมายความว่าออฟฟิศเอิ้นเอิ้นใช้เอิ้น เอ่อมาใช้งานนะครับเวลาเวลาเราเว้าหยัง จากที่มันแข็งแข็งอยู่มันก็สินุ่มลงเนาะอันนี้ก็ฝากไว้ ฝากไว้สำหรับเอ่อน้องๆที่จะมานะครับแล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกคนน่ะแต่ว่าก็ อ่าสิให้เฮ็ดคือช่วยร้อยช่างก็บ่ได้เพราะว่า เอ่อบางทีมันสิเมื่อยเกินไปบางทีก็ คือคือใช้ง่ายนะใช้ง่ายมันก็ก็เมื่อย ก็ใช้ใช้น้อยก็ได้เงินเท่ากันใช้หลายก็ได้เงินเท่ากันนั่นนะ <laughs> ความหมายเฮ็ดงานปานนายจ้างครับแต่ว่าค่าแรงก็แรงงานชั้นต่ำคือเก่านั่นล่ะเฮ็ดงานนะ ทุกคนเฮ็ดงานบางทีก็ บางคนก็คิดว่าเฮ็ดเจ้าของเฮ็ดงานเกินค่าแรงแหน่อิหยังแหน่ก็ ก็อดทนเอาครับเอ่อช่วงนี้นะยังเป็นช่วงเอ่อ วิกฤตวิกฤตนะครับช่วง ช่วงที่มันบ่ปกติในสถานการณ์โควิด เพราะฉะนั้นผู้ใดมีงานนะครับ มีงานหรือว่ากำลังสิมากำลังสิสอบ ให้ตั้งใจแล้วก็อย่าอย่าไปหวังว่าเอ่อแท็กหน้าสิมาอีกอิหยังซี้เราเราบ่รู้ว่าอิหยังมันสิเกิดขึ้นเนาะเอ่อในภายภาคหน้าสิมีโรคใหม่มาอีกหรือว่าจั่งใดนี่ช่วยร้อยช่างก็ยังบ่รู้ว่าเอ่อใกล้สิจบแท็กนี่หรือเพราะว่าเหลืออีกปีกว่าๆเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มีสัญญาจ้างเหลืออยู่อ่าเจ็ดเดือนอยู่ของช่วยร้อยช่างเหลือแค่เจ็ดเดือนแล้วนะก็เจ็ดเดือนนี่ก็ก็สิต่อสัญญาได้อีกปีหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าบ่ได้ต่อหรือว่ามีโรคมีมีเหตุเกาหลียิงกันหรือเกิดเหตุการณ์ผิดปกติเกิดสงครามโลกนี่ก็เราก็ยังบ่รู้เพราะนั้นก็ตั้งใจเฮ็ดงานแล้วก็ฟ้าวเก็บเงินเมือบ้านเราเอ่อท้ายนี้ก็ฝนตกอยู่เกาหลีก็น้ำท่วมคือกันนะครับไซต์งานหลายไซต์งานก็เอ่อน้ำท่วมบ่ได้เฮ็ดงานแล้วก็ถ้าฝนตกจั่งซี้งานก่อสร้างถ้าเป็นงานกลางแจ้งมันก็ก็สิบ่ได้เฮ็ดงานคือกันนะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้แล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องเอ่อทางเมืองไทยนะครับทางเมืองเลยที่น้ำท่วมนะครับขอแสดงความเสียใจเนาะก็เฝ้าระวังกันแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยหวังว่าเรื่องร้ายร้ายสิผ่านไปเนาะอ่าให้มีกำลังใจต่อสู้นะครับเอ่อคิดคิดหยังได้ก็พยายามพยายามเฮ็ดแล้วก็อ่าอย่างคนที่ตั้งใจจะมาเกาหลีก็ตอนนี้ให้เตรียมความพร้อมไว้เอ่อสอบตอนท้ายนี่คือว่ารับสมัครตอนใดอ่าทางทาง อี พี เอส หรือว่าทางไอ้ เอช อาร์ ดี ของเกาหลีนี่ก็ยังยังยังบ่ทันได้ระบุมื้อมาว่าสิรับสมัครตอนใดเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับเพราะว่าถ้ามีการสอบนี่มันต้องมีการแบบคนรวมกันหลายหลายอิหยังเขาก็เขาก็รอเบิ่งอยู่รอเบิ่งสถานการณ์อยู่เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็ถ้าผู้ใดอยากมาเกาหลีก็ให้อ่าฝึกเรียนภาษาเกาหลีแล้วก็ทบทวนนะครับแล้วก็อ่าคอยติดตามคลิปช่วยร้อยช่างออนเกาหลีนะครับทางอ่าทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ได้นะครับมีคำถามก็ส่งคำถามมาทางข้อความนะครับช่วยร้อยช่างมีเวลาว่างก็จะตอบให้เนาะเอาเดี๋ยวมื้อนี้เอ่อลาไปก่อนหวังว่าสิมีประโยชน์นะครับก็คืออ่าสาระสำคัญมื้อนี้ก็คือถ้าทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงคือช่วยร้อยช่างนี่ <laughs> สิเฮ็ดไหวบ่นะครับช่วยร้อยช่างก็เฮ็ดไหวอยู่เดี๋ยวมื้ออื่นก็นอนนะครับก็ก็ปกติเขาก็ให้นอนนั่นแหละแต่ว่าให้นอนเฝ้านั่นแหละแต่ว่าช่วยร้อยช่างก็คงสิบ่นอนน่ะก็เดี๋ยวก็อ่าอาจจะอาจจะนั่งเฝ้าออฟฟิศอยู่นี่แหละดูสถานการณ์ตอนนี้ก็ฝนตกอย่างหนักเลยนะครับลาไปก่อนเนาะอันยองอีคาเซโย